สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาติดตั้ง จี พี เอส นะครับผมรถ Toyota Commuter นะครับผมป้ายแดงนะครับผม คันนี้ออกจากศูนย์มาใหม่ๆกันเลยนะครับผม ก็คันนี้นะครับผมแต่งเป็น VIP นะครับผม ข้างในอย่างหรูเลยนะครับผมเป็นรถ แต่ง VIP นะครับผมสำหรับรับส่งนะครับผมผู้บริหารนะครับผม นี่ครับผมภายในสวยมาก เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับว่าติดตั้งกันยังไงก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะทำการถอดคอนโซลฝั่งขวานะครับผมตรงนี้นะครับผมจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับผมจะอยู่ตรงที่วางแก้วนะครับผม ตัวนี้เป็นรถใหม่นะครับผมคลิปล็อกของคอนโซลก็จะแน่นหน่อยนะครับผมเราก็จะใช้ตัว จะมีพลาสติกงัดคอนโซลนะครับผม แล้วก็ทำการดึงออก ตัวนี้ชิ้นแรกนะครับผมต้องถอด ให้ถูกชิ้นนะครับผมไม่งั้นจะดึงไม่ออกนะครับผม ต้องถอดทีละชิ้นนะครับผม ก็เป็นชิ้นที่สองนะครับผมมันจะมีขั้นตอนของการถอดของมันอยู่นะครับผม ถ้าไปดึงลัดขั้นตอนผิดชิ้นนะครับผมมันจะดึงไม่ออกนะครับผม มันจะล็อกกันนะครับผม ส่วนรถคันนี้ครับผม ลูกค้าจะต้องติดเครื่อง จี พี เอส พร้อมเครื่องรูดบัตรนะครับผม เพื่อเข้ากับกรมขนส่งด้วยนะครับผมเพราะว่าทำเป็นรถโดยสารสาธารณะนะครับผม ขนส่งก็จะบังคับติด จี พี เอส ก่อน ไป ต่อทะเบียนนะครับผมทำจดทะเบียนนะครับผม นี่นะครับผมเราก็จะถอดคอนโซลออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับผม เมื่อเราถอดคอนโซลออกหมดแล้วทีนี้เราก็จะมาถอด ตรงคอพวงมาลัยนะครับผมเพื่อเราที่จะ ให้ได้เห็น ชุดสายไฟตรงสวิตช์กุญแจนะครับผมเราจะใช้ไฟจากตรงนั้นนะครับผมมันจะมีไฟตรงไฟออนอยู่ตรงนั้นนะครับผม เราก็ทำการถอด น็อตหนึ่ง สอง สามตัวนะครับผม แล้วก็ ปลดกิฟล็อกนะครับผมแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ สำหรับรถตู้นะครับผมบางเพื่อนๆสงสัยบางคันก็ต้องติด จี พี เอส บางคันก็ไม่ต้องติดนะครับผม ก็อยู่ที่ว่าเราจะจดทะเบียนเป็นประเภทไหนนะครับผม ถ้าเรามาใช้งานสาธารณะหรือขนส่งนะครับผมก็จำเป็นต้องติด จี พี เอส พร้อมเครื่องรูดบัตรนะครับผม ขนส่งถึงจะให้จดทะเบียนได้นะครับผม หลังจากเราแกะมาแล้วนะครับผมเราก็จะเห็นชุดสายไฟตรงสวิตช์กุญแจนะครับผมเราก็จะใช้มิเตอร์ วัดไฟดูนะครับผมว่าเราจะใช้สายไฟเส้นไหนนะครับผมในการต่อเข้ากับเครื่อง จี พี เอส นะครับผม ก็เครื่อง จี พี เอส ก็ หลักการทั่วไปก็คือจะต่ออยู่สามเส้นนะครับผมลงกาวแล้วก็ ไฟตรงไฟออนนะครับผมเราก็จะหาได้จากสวิตช์กุญแจนะครับผม อย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีฟังก์ชันอื่นนะครับผมเราก็จะต่อแค่สามเส้นนะครับผมเข้ากับตัวรถนะครับผม หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมตัวเครื่อง จี พี เอส นะครับผม สายไฟ จี พี เอส ก็จะมีมาเยอะแยะมากมายนะครับผม แต่เราจะใช้แค่เพียงสามเส้นนะครับผมถ้าเราจะใช้ฟังก์ชัน <laughs> ฟังก์ชันอื่นนะครับผมเราก็ค่อยต่อเพิ่มนะครับผม แล้วแต่ลูกค้านะครับผม นี่ครับผม เราก็ทำการวายสายให้ดีนะครับผม ถ้าลูกค้าต้องการฟังก์ชันเสริมอื่นเราก็ทำให้ได้นะครับผมถ้า ฟังก์ชันนี้ก็สำหรับต่อทะเบียนเฉยๆก็ ต่อเข้าแค่สามเส้นนะครับผมเราก็ ลุยกันเลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจในการติดตั้งนะครับผมสามารถ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับผม ว่าเราจะ เช็คสายไฟยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมเราส่วนมากผมก็จะใช้มิเตอร์วัดนะครับผม ถ้าจำไม่ได้บางรุ่นที่ทำบ่อยก็ จำได้แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องวัดนะครับผม นี่นะครับผมเราติดตั้งเสร็จตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องรูดบัตรนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเปิดสวิตช์กุญแจดูนะครับผมเครื่องรูดบัตรก็จะดังขึ้นนะครับผมเพื่อเป็นเสียงแจ้งเตือนนะครับผมให้เรารูดใบขับขี่เดี๋ยวเราใช้บัตรเทสรูดดูนะครับผม พอเรารูดผ่านแล้วก็เสียงมันจะเงียบนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเช็คในระบบดูนะครับว่า ว่าตัวเครื่องทำงานหรือยังนะครับผม ออนไลน์หรือยังนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นระบบของช่างของทางเรานะครับผม นี่ครับผมเรากดเข้ามาเช็คดูตอนนี้สถานะรถกำลังสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผม แล้วก็ อัปเดตเรียบร้อยอยู่ที่ขอนแก่นนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้ลูกค้านะครับผม ครับผมเป็นป้ายแดง นี่นะครับเช็ค การรูดใบขับขี่นะครับผมขึ้นเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราเช็คระบบ ติดตั้งแล้วก็เช็คระบบอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ ประกอบรถให้ลูกค้านะครับผมให้เหมือนเดิมนะครับผมให้เนียบๆนะครับผมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมเราจะซ่อนเครื่อง จี พี เอส ไว้ข้างในเราจะออกมาไว้ข้างนอกแค่เครื่องรูดบัตรตัวเดียวนะครับผมหลังจากที่เราประกอบเสร็จเราก็จะลองเทสอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพื่อความชัวร์นะครับผมเราก็สตาร์ทเครื่องขึ้น ที่เรียบร้อยก็จะมีเสียงแจ้งเตือนมาแล้วก็จะรูดใบขับขี่นะครับผม รูดปั๊บนะครับผม อ่า พอเสียงเงียบแล้วก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผมงานวันนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ